เชิญค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ โอ้ยแม่นมุเจ้าห้องอีหยังหือ โอ้ยว่าแม่นดอก
หลายกล้องพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำละหล่อดี แต่หน้าเวทีมาดีและหุ่นแมนพี่เดียวหรือจ๊ะหรือว่ามากับแฟนเป็นคนฟังแคนหรือยังมาฟังลำ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำและถูกใจ จ้องตาทีไรหัวใจเต้นตุบตามนางเอกคนนี้สิ้นพี่คนฟังลำอยากขอไปนำเลิกเราสิได้บอก คนหล่อ คนหล่อ ไปน้ำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมากบ่นอหมอลำบ่แน่ถ้าเขาอายเสื้อดำคนนี้อายคนนี้สี่ห้องหัวใจ รับเป็นลูกไทยไปอยู่เฮือนเจ้าคนรับเป็นลูกไทยไปอยู่เฮือนเจ้าคน ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไอ้ว่าไง ตกลงปองใจรับไหมพอหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีละเพกลอย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าจนสิ้นดินสลายพออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่ฟังลา คนหล่อคนหล่อ ไปน้ำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำพ่อแน่ตำลำอายเสื้อดำคนดีมักอายคนดีสี่ห้องหัวใจรับเป็นลูกไผไปอยู่เฮือนจะคนรับเป็นลูกไผไปอยู่เฮือนจะคน ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ว่าไง ตกลงปองใจรับไหมพอหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีหรอกเล่ห์กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าจนสิ้นดินสลายพออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่ฟังลา พออยู่เคียงกายกับเจ้า มาฟังล
โอ้ยผิดทาง
ปอบมือให้กู
โอ้ย
สวัสดี คุณแพรคุณหมอคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
สุขูสุคน
น้องเอ็มมี่กับน้องชูใจ
จะว่าเสียงผู้ใดน่ะ
ได้
เสียงไผ
นั่น
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวข่อยร้องสักวันเขาจังมากวนพี่กวนน้อง
โอ้ ไอ้อีละ อีละ
มาละ
มันดีเร็วๆมาอธิบาย
อยากเห็นผู้แต่งหน้าให้มันบ่
เออ
ว่าผู้ใดแต่งให้
นี่แหละว่าตูม เอาอธิบายด้วยคิวคิวเขียนเนี่ยสื่อสารมาอย่างคิว
ปิง
เปิดได้ไหมล่ะ
เป็นผู้ฉันว่า คนอุตส่าห์หน้ารอๆขนาดนี้แต่งหน้าที่เป็น
โอ๊ย รอมาสั่นอันนี้แม่นยังอยู่กลางเนี่ย
เนี่ยลูก
สาธุ
สาธุ
แบง
ในระหว่างที่อุ้งอิง
แบบ
เช็คไมค์อุ้งอิงด้วย
ไม่ดัง
ไม่รู้บ่ดังจ้ะ
เช็คไมค์อุ้งอิงด้วย
แบบ
เปิดไฟเปิดไฟ
ในช่วงระหว่างที่อุ้งอิงแต่งหน้าให้คุณนะ เช็คไมค์อุ้งอิงด้วยครับ อุ้งอิงอ่านในใจแล้วว่าสับสนมาก
ระหว่าง
นี่เราแต่งหน้าคนหรือแต่งหน้าศพ
ไอเอาจังซี่ซะไอ้ยุทธ
ว่าจังได
ที่เราสัมผัสน้องเขา
เออสัมภาษณ์
ว่าคิดจังไหนแต่หน้าอ้ายแบบนี้
โอ้ยอย่าว่าไอ้มันบอก
ไอ้ละคือแล้ว
ฮะ
ไอ้พอมัน
อีเวอร์อีห่า
เดี๋ยวไม่มาท่านดังไม่ทั้งคนมาท่านดัง
ครับ
เออ
ตอนนี้เรา
ดีใจว่ามาพอพี่พอน้องพี่น้องมาถ่ายกัน4 โมงแรกแล้วพอหัวหน้าโจนัดเพิ่นหาโมงแรก
เอ้า
เออ
บ่มีเวียกบ่ครับมานั่งชาติลาบ
ไอ้ผิดไปนั่ง
แค่ที่สิขอบคุณพี่น้องแค่ได้เห็นว่ามานั่งฉากลาบที่อยู่
มันจะเหลียวเมื่อวานฝนตกมันไหนก็บ่พักเมื่อเนาะ
เพิ่นอันตั้งแต่หมู่บ้านนี้
แบงค์
ก็ต้องขอบคุณเพิ่นตัว
คุณรอคุณค่ะ
โอ้ย
มาถึงแล้วโปรยยิ้มให้แฟนๆกับถั่ว
ช่วยๆครับ
ทักทายแฟนเพลงรอบเวที โอ้
ล็อก
โอ้ยอีอิงพ่อหมาแล้ว
เอาเดินทักทายแฟนเพลงก่อน
สวัสดีน้อง
น้อง
โอ้ยอย่ามาน้องพ่อ
ๆอยาก
เถ่าก็แม่มึงผุดตัวนั้นอยู่ใต้ เอาไหม
สวัสดีครับ
เมื่อละหัวไม่
ถ้าไปสถานีเขาจะมานั่งดูไหม
กูว่าที่ตอบกูว่าที่ตอบกูตอบ
เดี๋ยว จะพามึงบอกอย่างฟังว่าเข้าใจ
ฝนตกเมื่อคืนนี้กูไปหากินเขียดเขียดกูแห
เอาดีๆเอาดีๆเขียนหรือยัง
นะ
ไปหาเดี๋ยวไปหากินเจียหรือไปหากี่หิน
เมื่อคืนตาออกแสงพี่น้องฝนตก
โอ้อีโพกกี่นี่
เออบอก
ไม่ยัง
แล้วให้
เดี๋ยวเราไปแป๊บหนึ่งเราไป
เราให้ผู้หญิง เช็คในก่อน ใน
เอางี้
เอาไปทักทายแฟน
เออทักทายแล้ว
ข้างขวามือข้างขวามือข้างขวามือ
หนึ่งก็ไปเลย
ขอเสียงหน่อยจ้า
ไอ้สัส
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอา
ไม่รู้เรื่อง โตจะเฉยสมองไม่รู้เรื่อง
มันก็ว่าใส่กันมึงละ
ตรงกลางขอเสียงหน่อยแล้ว
ไอ้สัส
ไม่ถือ อ่ะขอเสียงหน่อยแล้วไอ้เหี้ย
ไม่พูดเลยบอกอย่างนี้
กูว่าเกี่ยวกูยังหนีเบื่อแล้วไปกินเราไม่ได้ทางหนีเลยคำว่าคำว่ากันเนี่ย
ทักทายคืออยู่
ไป
ครับ
ตรวจเลย
มา จุด
ก็สมองว่าจุด
ว่า
ข้างไหนมึงเรื่องเลยอย่างคุยกับผู้สาว
เนี่ยอยู่ในวงการมาจะปีแล้วไอ้
โอ้ไอ้พอหัวไอ้
โอ้ยได้ยิ้มบอกมึงจะมายิ้มกระยานอยู่
ใครเป็นน้องเจ้าอยู่เลยผู้ไอ้จังไหนน้อง
เอ้ามันก็อยากนุ่มด้วยกันนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะอยู่วงการมากี่ปีแล้ว
อยู่วงการมาหลายปีครับพี่น้อง
โอ้อยู่วงการมาหลายปี
ถามมากี่ปีเพิ่นก็เลยถามมาหลายปี
ส่วนมากผมจะคุกคีแถวคาเฟ่
โอเคพี่น้องไปสนิทก่อนแล้วจ้า
หมอลำไม่